ที่ภูเก็ตมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นผู้ชายชาวไต้หวันกันจริงๆถ้าอยู่ในบ้านตัวเองก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอันนี้ไปทำที่บ้านคนอื่นและคาดว่ามาจากอาการหลอนกัญชาค่ะที่เดินเข้ามาเนี่ยไม่ใช่บ้านเขานะคะบ้านของคนอื่น
อ๋อเดินเป็นบ้านแต่งตัว
บ้านอยู่ในเขตเทศบาลอำเภอกระทู้
ครับ
นะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นชาวไต้หวันแล้วก็มาด้วยกางเกงตัวเดียวเข้ามาในบ้านใครก็ไม่รู้แล้วเดินไปทั่วเลยคุณผู้ชมคะ เดินไปที่โซฟาเดี๋ยวดูซิทำอะไรดึงผ้าคลุมโซฟามาเช็ดหน้า เนี่ย
อ๋อนี่ <chuckles>
อันนี้ก็ไม่ปกติแล้วนะคะหลังจากนั้นที่เราเบลอเนี่ยเพราะเขาดึงกางเกงลงมา
อ๋อนี่ ครับ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ไม่ทราบจุดประสงค์
เหมือนอยู่บ้านเลยอย่างงี้นะ
และ มันอยู่บ้านตัวเองหรือยังไงแล้วดึงทำไมแล้วเดินขึ้นไปชั้น2ค่ะแต่บ้านหลังนี้มีคนอยู่แล้วมีเจ้าของบ้านอยู่เขาก็ตกใจรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะกลัวว่าจะเกิดอันตรายจริงๆมันก็ไม่ใช่ตั้งแต่เดินเข้าบ้านแล้วค่ะเนี่ยเดินขึ้นไปชั้น2แล้ว
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคุ้มคลั่งนะคะแล้วก็ทำลายข้าวของของชาวบ้านด้วยตำรวจมาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้ยังมีอาการเหม่อลอยตาลอยจากการเสพกัญชาอยู่เลยนะคะเนี่ยตำรวจต้องคุมตัวขึ้นรถตำรวจจังหวะนั้นเนี่ยชาวบ้านมาบอกตำรวจนะคะบอกเนี่ยไปเจออุปกรณ์เสพกัญชาอยู่บนถนนมีกางเกงขายาวสีดำถูกถอดทิ้งเอาไว้ด้วยก็คาดว่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนี่แหละก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.กระทู้เพื่อที่จะทำใบส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตต่อไปนะคะอันนี้เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพตอนที่ไปก่อเหตุก่อนหน้านี้
ครับ
นะไปทำลายข้าวของของชาวบ้านซึ่ง ทีมข่าวเนี่ยได้ข้อมูลมาบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยชื่อว่านายซันมาเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านกับเพื่อนอีก4คนเป็นชาย3หญิง1เช่ามา6เดือนแล้ว
ครับ
แล้วเพื่อนชาวไต้หวันของเขาเนี่ยก็บอกว่านายซันเนี่ยที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเมากัญชาค่ะ
อื
ก็ตามข้อสันนิษฐานเลยนะคะเพราะว่าเจออุปกรณ์เสพกัญชาด้วย
ม
เนี่ยค่ะ
ครับ แหมกับกำลังลอยๆเห็น ผ้าเอามาเช็ดหน้าเฉยเลยนะครับ